เห็นเบิดบ่ จักตำแบบยังสีแซ่บแม่บักหุ่งเจ้าเอ้ย คันตำอย่างอื่นนะพอตำอยู่
อ๋อตามบ้านนี่ก็แซ่บอยู่
แม่นบ่ป้า
ว่าแล้วมันบ่หิวข้าวเนาะ
เจ้าหิวอยู่มื้อนี้
บ่หิว
กินเฮ็ดแล้วบ่กิน
กินนมเบิดไปกองสองกองแล้ว
ตามเอิญเอาขนมให้ ให้เอากินเบิดแล้ว
เอาเงินมีดให้ได้แม่ มักเล่นนะเบิดเหรอ เราคือใครดีแท้ เบิดมือเขาบ่อยากได้นะหอยยำย่างอยู่
เออ
โอ้ยมันก็ได้เฮ็ดทางเกี่ยวกับประเทศนี้
จ้า บักหุ่งลงไปพี่น้อง
เมยเออ อีเมยไปใช้บ่ บักแป๊บด้วยค่ะ
แบบทันมา มันล้างแข้งล้างขาได้ค่ะก็ขึ้นมาเนาะ
มันขึ้นเป็นอยู่
มันขึ้นเป็นอยู่บุญปล่อยมันเลย
เออมันคือเป็นภาษา
เออนางร้อยร้อย ตกตลาดผู้เลยเงินมันมันบ่ได้ตั้มเลย
ก็แหงชิมดูเลย
เดี๋ยวผักเต้ม
พี่น้องแกงไก่
ย่านบ่อิ่ม
สมัยนี้ใส่หน่อไม้ส้มใส่หมักผัก แกงไก่มันๆจ้ะ
บ้านสิกิน
มันจะเห็นลาย
ย่านบ่อิ่ม กินหลายคนเหรอ
ไป
เอาห้อยสะพานนะ ลงล่าง
อีกถ้วยหนึง
อ้วนใช่ไหมเด้อ
เข้ามาอีก
ย่านจะลงกินน้ำพอละ ผู้ถ้วยปลาแห้งอยู่ เฮ้ยเอามาถ้วยปลากระแดงอีร้อยนะสิใส่อันอ้วให้มัน
มีลูกหน่อยมานำ
ลืมจงตับ
ไก่บ่มีตับเจ้าของติดตาย
ห่วยคนบ่เคยมีเด็กน้อยเนาะมันก็นวลเขากันเลยแหล้ว
เด้อ
ไปอยู่นะแม่ไม่ร้อย
แม่จะไปใช้ลูก
แม่ไปใช้ที่อยู่นะแม่
แม่จะเอาไปให้โรงทาน
จะกูไปแล้วค่ะ เอาไปน้ำแล้วไป
อย่า
แม่จะตัวแล้วยังบ่วงเนาะ
ไป เด้อกินข้าวเด้อจ้า
มาเพื่อใช่ไหม
กินข้าวเพลนพี่น้องข้าวเที่ยง จ้า
ข้าว น้ำมัน
เบิ่งทรง สามีภรรยานี่เฮาบ่ค่อยได้เห็นเนาะชุมเจ้า <laughs> อยู่ลุ่มหันมันลมเย็นกินข้าวบ่จักยาเนาะ
มันได้จะเปิดลมที่เห็นหน้าหมู่นะฮะ
ทำหลายคน
ตก
มันอร่อย
ขึ้นมาบ่มาเด้อ
กินข้าวเด้อ บ่ตกดอกเขายังมาส่งบ่ซื่อๆเนาะ
เพิ่นเราบ่มีไม้เราก็เลย เราก็เลยลง
มันคันได
แซ่บอยู่แกงกัน ว่าแบบนี้ต้อง
ถ้าตัดมันบ่ล่นอ่อยบ่
ได้กินข้าว
โอ้ย ปล่อยอยู่ผู้เดียวก็อยู่เนาะ
เหลือโทรศัพท์
ไปแล้วแหละ
แซ่บ
บ่อยากเขาบ่อยากมัน
โย่
อย่า
ปลาเขาปลาน้ำเดี๋ยวบ่รู้เดี๋ยวเพิ่นปลานะ
เขาสิกินตัวเอง
มันแซ่บๆไหม
เขาไปกินข้าวกินน้ำมันเสียหมด
เดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวเข้าแล้วก่อน
มันยากเลยเนาะ
ไอ้เดี๋ยวซิมดูตำหู แล้วเก็บไว้ในใจเด้อสมมุติถ้ามันบ่แซ่บนะ มันบอกว่าแซ่บอย่างเดียวเด้อ
มากินข้าวเนื้ออย่าลืมลูก
แซ่บอยู่
เอาละบ้างมามาบ้าง
เก็บไว้ในใจนะ
เศร้านะเฮ้ย
เสร็จแล้วจ้ะ
ตัวดำเมยเอ้ย
บดแดงตาของเจ้า
แทนพอ
มาลองกิน
ไป
อืมเนาะ อีกคนหนึ่งไปใส่
คือบ่เอิ้นมากินข้าวน้ำก่อนแล้วหุงข้าว
บอกไอ้ โอดไปใส่ค่ะ
มันทันได้กิน
นอน
บ่กินมันบ่กิน
ต้องนอนให้ไปปลุกเอาโอเค
ปลาข้าวปลาหนังบ่
เป็นอะไร
บ่กินข้าว
มันปวดหัว
ดิ
กินยาได้ค่ะ
บ่วงผูกันที่จะมา
จากเอามาอีก
ไปกินยา ไปกินจักลงจุก
หัวบ่กินมันสิเช้า
สองคืนเล่นติดย่างบ่คืนเดียวกันนะยังแห้ง
เจ็บอีหยังกินข้าว
เจ้าหนังตัก
ถูกไหมมั้ย
ทั้งลุมมันเบิร์ดจะตัดไม้
ไปกินยา
เดี๋ยวจะเอาข้าว
อันนั่งอยู่ตารางผู้ได้สิเย็นเนาะ
แม่ให้ขึ้นมาไปแล้ว
บ่มันไปเลยบัตรซื้อบ่
นอนเสียงเดี๋ยว
มันเที่ยง
ถูกปากไหม กินกิน ฝากช่องไอ้ด้วยจ้า
ระวัง
โอ้ยเขา
กินอิ่มเลย นั่นคือกินน้ำหมู
เออลูกแล้วตัวมาถ้ากินแล้วเมื่อบอก
เนี่ย ตาดูเนี่ย
เดี๋ยว
คือเหนียวครับ
ก่อนเนาะ
ต้องแบบเขาก็ยังปวดปวดก่อน
บอยเพื่อคนกัน
เย็นเวลาไปแล้ว
ตั้งได้ลูกตั้งลูก ผมเฮ็ดนั่นนี่แล้วมันแข็ง ทำยังอยู่แนวกินนะ
ยังหรือบอกเด้อ
กันเบิดระบอกเด้อ
แล้วมัน ที่เที่ยงอยู่ แล้วลงตีแล้วต่างนั่นนะเที่ยงแค่เพื่อน
ผมไปกินบ่
แล้วใหญ่ถูกมาทางเนื้อเด้
กินมือนะฮะ
ขอต้องเถอะ กินเที่ยงนอนนี่เอาทางนั้นทางล่างมัน
เขางัวคือไป บ่มีบทไปแล้วมันถูกไป
โอเคประมาณ
อืม สายมาแล้ว
หัวเขาจับแบบนี้
บ่ทันแล้วเกี่ยวข้าวอยู่นะ
เดี๋ยวไปกินอยู่
จ้าแต่ว่านั่นเขาเจ้า
ลงเลยเด้ ลงน้ำเลย
เขาถามมือเลย
แม่น้องเทนมาเก็บผักบก
นั่นแล้ว
ฟัน
มันบ่งามเลยมันบ่มีปุ๋ยใส่
เขาจะจ้างไปเลย
มันบ่งาม
ได้ยินเพิ่นบอกอีวันว่า สะเอือดนี่สิไปเกาหลี มีตามไม่สอนไม่ใช่
บ่งาม
จะใส่สิไปเที่ยว
มันตามไปแล้วกัน เขาเนี้ยมันตัดได้
เราเห็นบ้าน
นั่นแหละ ตอนนี้ว่าแม่นบ่ออก เขาว่าจะเบิ่งว่า มีมาใส่ก่อน
มีบัตรใส่ก็ได้
แล้วก็จ้างเท้า
ไม่มีเงินเราก็มี
บ้านนั่นน่ะเด้ บ้านโชคชัยน่ะเขาเอิ้นหยัง จะไปเฮ็ดงานเกาหลี
น้องมันมีคนงาน ไปลงทุนงานไปไป
มาแล้ว
ไปดูแลทุกคน
ไปก็บ่เพิ่งแล้ว2-3 เดือน
ได้เงินนะ ได้เงิน
เงินมันแพง
หลักนึงมันลงคลิปมัน ใครจะพ่อจะมามันประเทศเกาหลี
อืม
มันบอก เรียกแกเขามานั่งคุม หาเราตัดไปไม่เข้าทางพักผ่อนอีกเวลากินนั่นมันมีเงิน
เห็ดอยู่หันแล้วเห็นบ่
งานงาน
อยู่ไทยที่กัน
ดูเลย
งานงาน
ไทยบอลบอ
คนไทยเก่งออกมาบอกนะ ลงคลิป
แต่เฮ็ดงาน
เอาแต่มุ่งค่าให้มุ่งมันหนึ่งมันหนึ่งอะพ่อนะ
เดี๋ยวบุญคุยใส่แม่ตำหุงนะ
มันยายจ้ำ
อันนี้เกี่ยวกับแค่ซอง
น้อยตา
ไป เหียน
มันจะพาเจ้าขึ้นมาเนอะ
แรกที่เต็งไปก็ปรีไปแล้วจนเดือนหนึ่งจะมาเลย เดือนที่ช่องยังบ่ได้แล้วเขาบ้านเขานะ เขาว่าจะไปอยู่ในที่ใดบ้านเมืองเขาแล้วเขามาเบิดเลยจะเพิ่นน่ะยังเขาก็มา
ไปพ่อหน้าทงใหญ่เนาะ
โอ้ยเขาหน้าทงเจ้าน่ะบ่แล้วจะเถื่อเฮ้ยจะมันใหญ่ เจ้าเดียวน่ะเบิดละเวอละเวอ
150 ไร่
บ่ได้มีคนงานเลย
เขาแตกหนี้เบิด
เขานอนเบิด
ตะกี้วัน300เนาะ แพง
โอ้ย
จางก็หม้อเอ้
ถ้าเอาไปบนวันสามดอกหน่อย
250
อืม
300ตอนนั้น
แต่เส้นสมองกับเขาเสียเองเฮา
นี่นะบ้าน โนนสังโนนสว่าง
ไปหมดเทศกาลเนี่ย
ทุกคนก็จะมึงไปเนาะ
น้องคือเด้อ
พวกนี้
เขารถเกี่ยวมาเนาะ
บ่มีดอก
เมื่อกี้เปิดตรงนี้เลย
ห้วยข้าวดำข้าวเกี่ยวข้าวไป
ขายออกไหม กินได้ แล้วหน่อย
เขาต้องมีมันเบิดบริทางนะ
ที่ว่าซื้อต้น
ต้องมาทำบุญนะ
เป็นว่าจะเอารถดูนะ
ทางแบบ
ย่างบ่ขาวนะฮะ
ยัง
น้ำได้ไปยัง
เดี๋ยวเที่ยวไป
กินมันอิ่มได้
เจ้ามีแต่ไปพัก
กินแห้งพูดลงไป
บริบทจะเป็นไงกิน ไก่มันตกมา
กินแห้งไก่ครับปกติเขาตัวเดียวก็อยากต้ม
มีตัวเดียวไก่ก็ได้
แล้วโตแล้วแพงตัวเดียวแพง
ก็แพงดิ
กินตัวแพง
แพง
แล้วก็คือเป็นต้มมันก็ตีเลย
มันชนะบ่แบบนี้
เดี๋ยวเสียง
ได้ละมือ
บ่เชื่อเงินเหรอ ตื่นเนี่ย
ของเอาบ่ได้
ต้องเถื่อกันได้บ่ได้เงินไก่บ่มีเงิน
กินให้มีแค่แกให้มี
อาหารคานอากาศกันแสนสองแสนก็ ขนาดละ
มีจะบอลแถวบ้าน
โอ้ย จะมาเป็นกอก
มาเป็นกอกเลย
เมื่อพงมากกะติอยู่ใช้กระไปนะ
ที่ผ่านเงินกอกนี่ตัวละ100,000 บาทที่สุด
ไก่กิน
ห้องซื้อห้องเหยียบๆนี้ตัว200,000
คนที่ขาเขาบอก
เมื่อป้าให้อายเลี้ยงเลย
ส่งออกมาใหม่มันก็บูมมัน หักไปดู ชาติ รอบมันจัดนะ
ไปแล้วมันนอน
กินวะ
มีคนสอนแล้วคนทำ คือเครือข่าว